จะมีจุดจำหน่ายตั๋ว นะครับ ถ้าจะเดินขึ้นคนละ30ถ้านั่งรถไฟตก คนละ90 บาท นั่งรถดีกว่าเดินไม่ไหวร้อน เสม็ดนางชีเดี๋ยวรอรถกันนะครับ กระบะรถสองแถว สภาพ พื้น ค่อนข้างเละ เดี๋ยวระวังระวังหน่อยครับ ไว้ ดีครับ ทางค่อนข้างชัน
Artlist.io.
โอ้โหเสียวอ่ะ โอ้โหสูง โอ้ย สั่น <coughs> โห ขับเองไม่ได้แน่นอนนะรถ พื้นอย่างนี้ เนาะ
Music licensing
บอกเหมือนลิงแล้ว เห็นแล้วจับอยู่ โอ้โหเสียว โอ้ย โอ้ย เสียว โคตรเสียว โอ้โห โอเค
Artlist.io.
โห โอ้ยขับมาเองไม่ได้อยู่แล้ว ขนาดฝนไม่ตกยังขับไม่ได้เลยถ้าฝนตกขับเองหนักกว่าเดิมอีก
Music licensing reimagined.
เริ่มเห็นแล้วเสม็ดนางชีโอ้ย สวยครับ โอ้ตรงนี้สวยนะ น้ำโขง ทางชันมาก เขาห้ามรถเข้ามานะเขาเข้ามาเสียค่าปรับ5 เท่าเห็นป้ายบอกจริง แต่ถึงไม่เสียค่าปรับก็ไม่เข้ามาอันตราย
Artlist.io.
โอ้ น่าจะใกล้ถึงยอดแล้วมั้ง ถึงแล้วยังโอ้โหยังอีกไกลอ่ะ โอ้โหทางข้าม Samednangshe
Music license.
นู้นสวยอ่ะโอ้ย สูงอ่ะ โห พื้นเป็น ลูกรัง เจอฝนเข้าไปลื่นน่าดูเลย อันตราย
Artlist.io.
ค่อนข้างไกลเกือบกิโล น่าจะกิโลกว่า
Artlist.io.
นั่งรถเขามาดีกว่าครับ90 บาทดีกว่าเดินมาเยอะเดินมาไม่ไหวหรอก เดินมาเสียแค่30แต่โอ้โห กว่าจะถึงหมดอารมณ์เที่ยว นั่งรถดีกว่าแค่90 บาทเอง ใกล้ถึงแล้วครับ
Music licensing reimagined.
ยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูเนินดิ น่ากลัวว่ะ โคตรชันนะ
Artlist.io.
โอ้ย เออ โอ้ยนี่สวย โอ้ชันมากเลย
แต่ขาลงน่าจะลงง่ายนะ
มองไม่เห็นทางขาลงเลย
Music licensing reimagined.
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ภูแก้วที่
เออหนักว่ะ ถึงแล้ว
Artlist.io.
ลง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 แล้วยัง ถึงแล้วครับ ขึ้นมาถึงยอดจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะครับ ดูวิวนะครับคุ้มค่ากับการนั่งรถขึ้นมาไหมโอ้ย สวยอะ ดูกว้าง ประมาณกิโลกว่า เกือบ2 โล กับข้าวรถก็10 บาท คุ้มไหม คุ้มนะ ดูสวยมากเลย โอ้สวยอ่ะ สวยสวยสวย แนะนำมาเที่ยวกันได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่ง ถ้ามาสายกว่านี้น่าจะร้อน เดี๋ยวเราไป หาเดินเราเล่นดู หาอะไรทานดีกว่า ทานน้ำ เฮ้ยเห็นมุมนี้เก๋อะลองดู ลองซูมเข้าไปทะลุเข้าไปดู ปึ๊บก็ให้โอ้สวยดี ถอยออกมา สวยดีอีกแบบ มาดูกันก็ประมาณนี้นะฮะเสม็ดนางชีจุดชมวิว เราลองมาเดินตรงนี้นะฮะ เป็นทาง ให้เราเดินเข้าไป ออกมาข้างนอกได้เนาะ โอ้ตรงนี้วิวสวยครับ สวยแต่ต้องระวังนะ ชีวิตคือความไม่แน่นอนต้องระวังไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนถ่ายรูปกันเยอะ ผ่านจุดนี้เดี๋ยวเรา ไปจุดนึง มุมนี้ก็สวย เสม็ดนางชี มีมุมถ่ายรูปด้วยหลายๆมุมเลย แต่จริงๆมาอีกที่นึงนะเสม็ดนางชีบูติกอันนั้นขึ้นไปอีกนางชี ผ่านช่องนี้ไปโอ้โห ใช้ได้เลยวิวดีจริงๆ มี ที่พักด้วยนะ ไม่รู้คืนละเท่าไหร่แต่คิดว่าไม่น่าจะสะดวกมาก สัญญาณโทรศัพท์ก็ยังมีโอเคอยู่ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ ตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่ขายน้ำขายขนมของขบเคี้ยว ขายอาหาร มุมมองจากรถในขาลง ความรู้สึกมันจะน่ากว่าน้อยกว่าขาขึ้นนะ ก็จะเห็นวิวเสม็ดนางชี สวยดีเหมือนกัน โอ้ดูความชัน โอ้ยชันเหมือนกันโอ้โห มีรถสวนด้วย โอ้โหโคตรชันอ่ะ ชัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก็หลังจากที่เราได้มีการเน้นหนักข้อหาเรามีการทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมกันไม่ใช่แค่ตำรวจ
เล็กค่ะก็จะมีในส่วนของสภาวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมแล้วก็จังหวัดภูเก็ตร่วมกับชุมชนในพื้นที่ย่านเมืองเก่า